มาดูสภาพอากาศกันหน่อยนะคะช่วงนี้ร้อนมากๆยิ่งใกล้สงกรานต์เข้ามาก็ยิ่งร้อนระอุขึ้นทุกวัน
ค่ะ
นอกจากความร้อนค่ะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นด้วยแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่นะคะที่พะเยาคุณผู้ชมคะไปตกโดยเฉพาะอย่างที่ที่เชียงเชียงแรงนะคะที่อำเภอภูซางเขาบอกว่าบ้านเรือนประชาชนนี่ค่ะหลังคาหายไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ โอ
มีทั้งพายุฤดูร้อนแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วยค่ะนี่ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะตกหลายลูกจนหลังคาเขาเป็นรูๆแบบนั้นอ่ะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
้ ค่ะ อืม
อ่ะมาดูไล่ไปด้วยกันนะคะภาพมีทั้งภาพหลังคาหายไปเลยกับภาพหลังคาแตกเป็นรูๆเป็นเสี่ยงๆแบบนี้นี่คือภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนค่ะที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนนะคะแล้วก็ลูกเห็บโหนี่ตกอย่างกับฝนน่ะแต่จริงๆเป็นลูกเห็บนะคะร่วงลงมาคุณผู้ชม
โอ้เป็นรู อืม ค่ะ
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของพะเยาเลยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่ห้านะคะหมู่บ้านในตำบลเชียงแรงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาบ้านเรือนชาวบ้านก็เสียหายเยอะเลยค่ะขณะที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองและตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้ก็ถล่มหลายพื้นที่เช่นกัน
อืม
ลูกเห็บรอบนี้ค่ะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ใหญ่สุดเนี่ยเขาว่าใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์ด้วยซ้ำไปนะคะโอ้ตกลงหัวมีสิทธิ์แตกได้นะคะขณะที่หลายพื้นที่ก็เจอกับอิทธิพลของพายุฤดูร้อนกับลูกเห็บตอนนี้เนี่ยนะคะก็ยังรอตรวจสอบความเสียหายอยู่ทั้งที่แม่กาแล้วก็ห้วยลานรวมไปถึงดอกคำใต้ด้วยนะคะ
โอ้ ส่วนที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง รายงานข้อมูลนะคะ จุดความร้อนของจังหวัด ปรากฏว่าเกิดไฟป่าต่อเนื่องนะคะ ส่งผลกระทบกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเมื่อวาน ช่วงวันที่หกค่ะ วันที่ หก เมษายนเนี่ย หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นบินนะคะ บรรเทาปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช้เครื่องบินเกษตร สอง ลำ พื้นที่เป้าหมายคือเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน น่าน ลำพูน แล้วก็จังหวัดตากค่ะ ซึ่งปฏิบัติการพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ช่วยได้พอสมควรลดระดับลงนะคะ ส่วนสภาพอากาศในแม่ฮ่องสอน อุณหภูมิตอนนี้ สี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียส สูงสุดของพื้นที่ภาคเหนือ ร้อนจัดเลยนะคะ แถมลมยังสงบ และประกอบกับหมอกควันไฟป่า ยังปกคลุมตัวเมืองหนาทึบ ทัศนวิสัยมองเห็นทางอากาศ ได้แค่ สอง กิโลเมตรค่ะ ส่งผลกระทบการบิน สายการบินต่างๆ ถึงกับต้องยกเลิกนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญเลยคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพจริงๆพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเรารายงานกันทุกวันเลยนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอนต่างๆตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนนะคะก็อยากฝากไปถึงหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อยนะคะเพราะว่ามันมันไม่ใช่แค่รำคาญแล้วนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่ป่วยเล็กน้อยมันมีถึงขั้นเสียชีวิตจากการสูด่สะสมการดมฝุ่นควันสะสมเข้าไปในร่างกายแล้วอะค่ะ
อืม อื ม ๆ ค่ะ อืม ใช โอ้โฮ แต่มันกลายเป็นว่าสภาพในขณะว่าภาคภูมิภาคเดียวกันน่ะภาคเหนือ แต่กลายเป็นว่าอากาศมันแตกต่างกันนะคะ เหนือฝั่งตะวันตกอะ อย่างที่พะเยา ที่เชียงราย อย่างเงี้ย เจอพายุฤดูร้อน เจอลูกเห็บตก มีฝนตก แต่กลายเป็นว่าเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนฝั่งทางตะวันตกอะนะคะ อะ ก็มามีอย่างเงี้ยลมสงบแล้วก็อากาศร้อนจัด โอ้โหอ่ะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะเห็นภาพแล้วเดินเท้าเข้าไปดับไฟป่ากัน
ค่ะ